หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่162 ยกน้ำชา หลีโม่สีหน้าเย็นชา ตามหลักแล้ว บิดาแต่งภรรยา ผู้เป็นลูกถึงแม้จะออกมาได้ แต่ก็ต้องหลบให้เกวียนเจ้าสาวเข้าประตูมา รอฮูหยินใหม่เคารพฟ้าดินเรียบร้อยแล้วถึงจะสามารถกลับเข้ามาได้ ลูกสาวคนโตไม่จำเป็นต้องยกน้ำชาให้เจ้าสาว แต่เป็นแม่ใหม่ที่ต้องออกไปเรียกลูกคนโต ว่าคุณหนูเพื่อแสดงถึงตำแหน่งที่ต่างกัน ทุกคนล้วนรอที่จะดูภาพเหตุการณ์นี้ เพราะว่าซีเมินเสี่ยวเยี่ยแต่งเข้าบ้านมาในตำแหน่งผิงซี ถ้าตามกฎหมายแล้ว ผิงซีก็เป็นตำแหน่งสนม เพียงแต่ว่าฐานะของซีเมินเสี่ยวเยี่ยค่อนข้างไม่ธรรมดา ดังนั้น วันนี้ไม่ว่าใครจะยกชาให้ใคร ก็ล้วนไม่ค่อยจะเหมาะสมไปทั้งหมด มาดูว่าใครจะหัวแข็งมากกว่ากัน ใครจะเอาชนะได้ในครั้งนี้ ตอนที่เกวียนเจ้าสาวใกล้จะถึงนั้น องค์หญิงใหญ่ซือถูจิ้งก็มาด้วย การมาของนางทำให้งานแต่งครั้งนี้มีอะไรขึ้นมาทันที ครึกครื้นขึ้นมาทันที ซีเมินเสี่ยวเยี่ยพูดถึงเรื่องดวงไม่ถูกกัน ให้หลี่ซื่อออกไปก่อน ให้เหลือแค่คุณหนูหลี่โม่คนเดียว เมียลูกสาวคนโตเดิมทีสามารถทำหน้าที่แทนได้ แต่ทว่าจวนเฉินเซี่ยวกลับไปตกปากรับคำให้เซี่ยวหลี่โม่ยกน้ำชาคำนับซีเมินเสี่ยวเยี่ย แล้วยกย่องเป็นแม่อีกคนอีก ทั้งสองฝ่ายดูยิ่งใหญ่กันมาก แค่เซี่ยวหลี่โม่ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น แค่อ๋องซื่อเจิ้งกับองค์หญิงใหญ่ ก็ทำให้คนต้องมองนางใหม่แล้ว ส่วนฝั่งจิ้นโกกง นอกจากพวกจิ้นโกกงแล้ว ก็ยังมีเหลียงไท่ฟู่และองค์รัชทายาทเข้ามาแสดงความยินดีพร้อมกัน ราวกับกำลังจะตั้งท่าประชันหน้ากัน ความซับซ้อนของงานวิวาห์นี้ มีอะไรมากกว่าที่คนธรรมดาจะนึกคิดได้ เดิมทีองค์รัชทายาทไม่อยากมางานนี้ เขาเข้าวังไปขอพระราชอนุเคราะห์ ว่าจะยกเลิกงานแต่งนี้ เลยถูกฮองเฮาด่ากลับมา ออกมาแล้วยังถูกเหลียงไท่ฟู่ต่อว่าอีก เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ จำเป็นต้องมา องค์รัชทายาทก็ต้องกล้าทำเช่นนี้เป็นธรรมดา เพราะมีคนคอยหนุนหลัง แต่มีคนคอยจัดการคิดแผนการให้เขาทุกเรื่อง เรื่องที่ต้องการก็มีคนคอยปูทางให้เขาเดินขึ้นไปอย่างสะดวก เมื่อขึ้นไปถึงบัลลังก์มังกร ก็จะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน นายหญิงแก่ดูเหมือนจะภูมิใจมาก นางจะเอางานแต่งนี้มาขยายอำนาจของจวนเฉินเซี่ยว เกวียนเจ้าสาวสีแดงหยุดหน้าประตูจวน หลังจากออกจากเกวียน มีแม่สื่อเป็นคนแบกเจ้าสาวเข้าไปในจวน ผ้าคลุมหน้าสีแดงปกปิดจิตใจทะเยอทะยานที่จะเป็นเมียหลวงของนางไว้ ภายใต้ผ้าคลุมหน้าสีแดง ซีเมินเสี่ยวเย่สีหน้าหยิ่งผยอง นางไม่อยู่ในจุดนี้มานานแล้ว นางอยากเป็นจุดสนใจจากทุกคน ก่อนหน้านี้นางเป็นแม่ม่าย จะทำอะไรก็ต้องเก็บตัวเงียบๆ แม้กระทั่งการแต่งตัวก็สีสดมากไม่ได้ นางมีเครื่องเยอะแยะมากมาย ล้วนเป็นของมีค่า แต่นางได้แค่เพียงใส่ปิ่นปักที่เก่าและดูธรรมดา ทีแรกคิดว่าจะได้อยู่เป็นม่ายไปตลอดชีวิตเสียแล้ว ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ได้เป็นถึงฮูหยินของเฉินเซี่ยว เครื่องขันหมากถูกยกเข้ามาทีละหีบทีละหีบ กว่าครึ่งเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ เมื่อรู้ว่าจะได้แต่งกับเซี่ยวห้วยจุน นางก็ได้ทำชุดใหม่ถึง30ชุด ทั้งหมดล้วนมีสีสันที่ฉูดฉาด เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาก่อนหน้า นางทิ้งไปเสียหมดแล้ว นางต้องการความใหม่ทั้งหมด เพื่อแสดงถึงช่วงชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ นางรู้ว่าวันนี้จะมีแขกมาเยอะ นางคิดว่าทุกคนมาเพื่อแสดงความยินดีกับนาง ขณะที่ไหว้ฟ้าดิน ด้วยเหตุที่มีว่าที่ฮ่องเต้อย่างอ๋องซื่อเจิ้งอยู่ในงานด้วย เป็นประมุขฟ้าดิน ดังนั้นไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้ว ก็ต้องมาทำความเคารพอ๋องซื่อเจิ้งเสียก่อน ถึงจะไปเคารพพ่อแม่และเคารพซึ่งกันและกันได้ ซีเมินเสี่ยวเยี่ยรู้สึกแปลกใจที่อ๋องซื่อเจิ้งมางานแต่งของนาง เพราะว่านางรู้ว่าปกติแล้วอ๋องซื่อเจิ้งไม่ค่อยออกงานพวกนี้ แต่นางกลับมองว่าเป็นเพราะว่าตัวเองนั้นมีความสำคัญ หลังจากกราบไหว้ฟ้าดินเสร็จ นางถูกนำตัวส่งห้องหอก่อน ด้วยเหตุที่นางเป็นเมียแต่ง นางไม่ต้องรอเจ้าบ่าวเข้ามาในห้องหอถึงค่อยเปิดผ้าปิดหน้าออก นางสามารถเข้าไปในห้องหอแล้วเปิดผ้าคลุมหน้าออก แล้วก็ออกมาต้อนรับผู้อาวุโสในตระกูลได้ หลังจากที่ยกน้ำชาทำความเคารพผู้อาวุโสในตระกูลทีละคนแล้ว แม่สื่อก็จะประคองนางนั่งลง จากนั้นเซี่ยวหลี่โม่และเซี่ยวโลเย่ต้องยกน้ำชาเคารพนางตามที่นางต้องการแต่แรก เฉินเซี่ยวเซี่ยวให้คนจับตาดูหลี่โม่ไว้แต่แรกแล้ว ไม่ให้นางหนีไปไหนได้ หลังจากที่นางนั่งลง ทุกคนคิดว่าเซี่ยวหลี่โม่ยังไงก็ต้องยกน้ำชาให้นางแน่ๆ และเป็นเช่นนั้น พอนางนั่งลง ก็มีเสียงแม่สื่อส่งเสียงว่า ขอเชิญคุณหนูใหญ่และคุณหนูรองเข้ามายกน้ำชาทำความเคารพให้แม่ เซี่ยวโล่เย่รออยู่ด้านนอกแต่แรกแล้ว นางเอาแต่รอคนข้างในเรียกเข้าไป เลยไม่ได้สังเกตว่าหลี่โม่ยังไม่ได้มา รอจนถึงตอนที่แม่สื่อเรียกเข้าไป นางถึงรู้ตัวและมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นเซี่ยวหลี่โม่ นางตกใจ เลยสั่งสาวใช้แถวนั้นว่า คุณหนูใหญ่ละ รีบไปตามมาหา เนื่องจากต้องเรียงตามอายุ คนที่จะต้องยกน้ำชาก่อนคือเซี่ยวหลีโม่ จากนั้นจึงเป็นนาง ไม่งั้นนางคงไม่สนใจว่าซี่ยงหลีโม่จะมาหรือไม่มา สาวใช้รีบวิ่งออกไปตามมาหา แม่สื่อตะโกนเรียกแล้วก็ไม่มีคนเข้าไป ก็เลยเรียกอีกครั้ง ขอเชิญคุณหนูใหญ่และคุณหนูรองเข้าทำความเคารพท่านแม่ เซียวโลเย่พูดออกไปเบาๆนางนั่นช่างเรื่องเยอะเสียจริง เฉินเซียวเซียวเห็นว่านานแล้วยังไม่มีคนเข้ามา ก็เลยให้เซียวฉัวออกไปดู เซียวฉัวเดินออกไปไม่เจอหลีโม่ ก็เลยไปถามคนที่คอยจับตาดูหลีโม่ หลีโม่ละ คุณหนูใหญ่บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ ข้าน้อยตามไปคงไม่เหมาะ คนรับใช้กล่าว ไปนานแค่ไหนแล้ว เซียวฉัวถาม ไปเมื่อครู่นี่เอง โง่เสียจริง รีบไปตามมาหา เซียวฉัวนึกถึงตอนที่ลงมือกับหลี่ซื่อครั้งก่อน นางก็อ้างว่าจะไปห้องน้ำแล้วหนีไป หลีโม่อยู่ในห้องน้ำจริงๆ เมื่อคนรับใช้ตามไปถึงที่ห้องน้ำ นางพูดอยู่ในห้องน้ำอย่างไม่พอใจว่า ไสหัวออกไปรอข้างนอก คนรับใช้พูดอย่างลนลานว่า คุณหนูใหญ่ ท่านรีบหน่อยนะ คนอื่นๆกำลังรอท่านอยู่ หลีโม่ตวาดเสียง ถ้ายังไม่ออกไปไกลๆข้าก็จะนั่งอยู่ที่นี่สักชั่วโมงหนึ่ง คนรับใช้รู้ดีว่าไม่ควรทำให้นางโกรธตอนนี้ ได้แต่ถอยออกไป ให้อีกคนไปรายงานเรื่องก่อน ส่วนอีกคนก็รออยู่ที่นี่ คนรับใช้อีกคนกลับไปยังห้องโถง ท่านนายหญิงแก่ เฉินเซี่ยว คุณหนูใหญ่ท้องเสีย ตอนนี้อยู่ที่ห้องน้ำ สีหน้าซีเมินเสี่ยวเยี่ยก็เริ่มไม่ค่อยดีนัก เซี่ยวหลีม่อคนนี้ ตั้งนานไม่รู้จักไปห้องน้ำ แต่จะไปตอนนี้ ดูก็รู้ว่าตั้งใจจะไม่อยากเข้ามายกน้ำชาทำความเคารพ เฉินเซี่ยวเซี่ยวกล่าว รีบไปบอกให้เร็วๆหน่อย ให้แม่นั่งมานั่งรอมีอย่างที่ไหน ในมือซือถูเย่ถือถ้วยชาอยู่ พูดอย่างช้าๆว่า เฉินเซี่ยวจะรีบทำไม ต่อให้เจิ้งเซียนฮ่องเต้มารอที่ก็ทำอะไรไม่ได้ คนเราต้องปลดทุกข์ เฉินเซี่ยวเซี่ยวหัวเราะขึ้น คำพูดท่านอ๋องก็มีเหตุผล นายหญิงแก่พูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ให้โลเย่เข้ามายกน้ำชาก่อน เซี่ยวโลเย่รออยู่ด้านนอกอยู่แล้ว ได้ยินนายหญิงแก่กล่าว ก็เลยรีบจัดแจงตัวเองแล้วเดินเข้ามาอย่างช้าๆ วันนี้นางตั้งใจแต่งตัวเต็มที่ เอาเครื่องสำอางกลบทับรอยแผลเป็นบนใบหน้า ถึงแม้จะปิดได้ไม่หมด แต่ก็เหลือเพียงแค่รอยเล็กๆ องค์รัชทายาทมองไปที่นาง ในใจเกิดความรังเกียจขึ้นเล็กน้อย อันดับแรกก็เพราะว่าชื่อเสียแม่ เหตุผลที่สองก็เพราะว่าอยากจะยกเลิกงานแต่ง แล้วถูกฮองเฮาและเหลียงไท่ฟู่ตำหนิ แต่ทว่าก็เป็นดั่งเหลียงไท่ฟู่กล่าว ตำแหน่งฮ่องเต้ยังไงก็ต้องมาก่อน ส่วนเซี่ยวโลเย่ก็แค่ได้ตำแหน่งพระชายารัชทายาทเท่านั้น เขายังสามารถมีหญิงงานคนอื่นๆได้อีกมากมาย อีกอย่าง เซียวโล่เย่ก็นับว่างานพอสมควร เมื่อนึกถึงตอนที่นางนอนอยู่บนเตียง องค์รัชทายาทก็รู้สึกซู่ซ่าแล้ว ก็ดีเหมือนกัน มีผู้หญิงเยอะหน่อยไม่เป็นอะไร แต่มีน้อยไปนั้นไม่ได้ อีกอย่าง ตอนนี้จวนเฉินเซี่ยวเริ่มหาพรรคพวกจากตระกูลจิ้นโกกง สำหรับเขาแล้ว มีอำนาจอย่างกับเสือติดปีก ตอนที่ 163 สมควรจะคำนับหรือไม่ ที่นั่งอยู่ตอนนี้ ล้วนเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะสูงส่งนอกจากอาวุโสตระกูลเซี่ยวแล้ว ก็ยังมีขุนนางราชสำนักอีก นอกจากอ๋องซื่อเจิ้งและองค์รัชทายาทแล้ว ยังมีจงซูเส่อ จงซูลี เหลียงไท่ฟู่ ซ่างซูปู้ใต้เท้าชุย เฉินไท่จุน จิ้งกัวกง เซียวกง และฮูหยิน สามีภรรยาหวายเปียโห วงหญิงใหญ่ซือถูจิ้ง และอีกมากมาย ทุกคนล้วนเป็นคนมียศมีตำแหน่ง มีชื่อเสียง เซียวโล่เย่เดินเข้ามาในขณะที่ทุกคนจ้องมองอยู่ แม่สื่อยิ้มแย้มและพูดว่า คุณหนูรองยกน้ำชาให้ฮูหยิน คุกเข่าลง แม่สื่อกล่าว เซียวโล่เย่คุกเข่าลงข้างหน้าซีเมินเสี่ยวเยี่ย แม่สื่อยกเอาถ้วยชามา คุณหนูรองยกน้ำชาให้ท่านแม่สิ เซียวโล่เย่คำนับลง แล้วเงยหน้าขึ้น รับเอาถ้วยน้ำชาที่แม่สื่อยื่นมา ให้กับซีเมินเสี่ยวเยี่ย ยิ้มแย้มแล้วพูดว่า ท่านแม่เชิญดื่มชา ซีเมินเสี่ยวเยี่ยยิ้มแล้วรับถ้วยชาไว้ จากนั้นจิบน้ำชาเล็กน้อย แล้ววางถ้วยชาลง แม่สื่อยื่นอั่งเปามา ซีเมินเสี่ยวเยี่ยรับมาแล้วยื่นให้กับเซียวโล่เย่ แล้วพูดว่า ลุกขึ้นเถิด เซียวโล่เย่รับของอั่งเปา ขอบคุณท่านแม่ แม่สื่อพูดว่า ดื่มชาถ้วยนี้แล้ว ก็เป็นพ่อแม่เต็มตัวคุณหนูรองเชิญไปยืนด้านหลังฮูหยิน เซียวโล่เย่ลุกขึ้น เดินไปข้างหลังซีเมินเสี่ยวเยี่ยสีหน้าพอใจ นับจากนี้ไป ซีเมินเสี่ยวเยี่ยก็นับว่าเป็นแม่ของนาง ส่วนแม่ผู้ให้กำเนิดนาง ซูหลิงหลง กูจะค่อยๆหายไปจากสายตาของทุกคน เพียงแค่นางออกงานกับซีเมินเสี่ยวเยี่ยบ่อยๆเข้า ก็จะไม่มีคนจำได้ว่าซูหลิงหลงเป็นใคร การร่วมมือของเซียวโลเย่นายหญิงแก่และเฉินเซี่ยวเซี่ยวพอใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ที่พวกเขากังวลก็คือเซี่ยวหลีโม่ แต่ทว่า มีแขกผู้มีเกียรติมากมายในงาน นางจะไม่ยกน้ำชาก็ไม่ได้ เพราะว่าว่าที่พระชายารัชทายาทก็ยังยกน้ำชาทำความเคารพเรียกแม่ไปแล้ว นางเป็นถึงพี่คนโตก็ไม่ควรที่จะผิดระเบียบนี้ ถ้าหากว่าไม่ยกน้ำชาจริงๆ คนที่เสียมารยาทก็มีแต่นางคนเดียว หลีโม่เข้ามาในงานภายใต้สายตาทุกคนที่มองนางนางเดินเข้าอย่างปกติ แล้วพูดว่า ขออภัย ขออภัยที่ให้ทุกท่านรอนานแล้ว หลังจากที่นางเข้ามา ไม่รอให้แม่สื่อกล่าว ก็ควักอั่งเปาจากแขนเสื้อยื่นให้กับซีเมินเสียเยี่ย จากนั้นก็หยิบถ้วยชาจากถาดรองชาที่แม่สื่อถืออยู่ แล้วดื่มชาเข้าไปหมดแล้ว หัวเราะแล้วพูดว่า ล้วนเป็นคนกันเองแม่รองไม่ต้องยกน้ำชาให้ข้าหรอก เดี๋ยวข้าดื่มเอง หลังจากดื่มชาจนหมด ก็เอาถ้วยชาวางกลับคืนไปที่ถาดรองชาในมือแม่สื่อ เห็นทุกคนมีหน้าตาที่ตกใจ สีหน้าซีเมินเสี่ยวเยี่ยที่ตกตะลึงจนต้องพูดว่า นี่มันอะไรกัน แม่สื่อรีบพูดขึ้นว่า คุณหนูใหญ่ต้องเอาชาทำความเคารพฮูหยิน หลีโม่ส่งเสียงอ๋อคล้ายกับจะตกใจ จริงหรือ แม่สื่อหมายความว่าข้าต้องทำความเคารพให้กับแม่รองใช่ไหม นายหญิงแก่ก้มหน้าลงเล็กน้อย แม่รองที่ไหนกัน ให้เรียกท่านแม่ แต่ข้ามีแม่แท้ๆของข้า งั้นท่านนี้ก็เป็นแม่เล็กดีไหม หลีโม่ทำอะไรไม่ถูก แล้วมองไปที่แม่สื่อ ท่านแม่สื่อรู้ธรรมเนียมดี ก็ช่วยสอนข้าแล้วกัน ตามธรรมเนียมแล้ว ข้าต้องเคารพแม่นะ ไม่ใช่สิ แม่เล็กใช่ไหม แม่สื่อคนนี้ คือคนที่จิ้นโกกงเชิญมา ก็ต้องทำตามที่ซีเมินเสี่ยวเยี่ยต้องการเป็นธรรมดา นางพูดว่า คุณหนูใหญ่ เนื่องจากฮูหยินแต่งเข้ามาในจวนเฉินเซี่ยวในตำแหน่งภรรยาแต่งถูกต้องตามกฎหมาย และมีตำแหน่งเก้ามิ่งฮูหยินภรรยาของข้าราชการ คุณหนูใหญ่ทำความเคารพต่อฮูหยินและเอ่ยปากเรียกท่านว่าท่านแม่ นับว่าเป็นเรื่องสมควรแล้ว หลีโม่ถึงบางอ้อ มีสีหน้าขออภัยแล้วพูดว่า ข้าต้องขออภัยด้วย ข้าเข้าใจกฎหมายผิด นึกว่าเมียแต่งก็คือสนม แขกทุกคนตกตะลึง คำพูดนี้ออกไป มันยังไม่พอเพราะว่า ตามที่กฎหมายว่าด้วยการแต่งงาน ภรรยารองที่แต่งใหม่ถือว่าเป็นสนม ถ้าเอาตามกฎหมายว่าแล้ว ซีเมินเสี่ยวเยี่ยควรจะยกชาคำนับคุณหนูใหญ่เสียมากกว่า เพราะว่าภรรยาหลวงไม่อยู่ สีหน้าของแม่สื่อเปลี่ยนไปเล็กน้อย ครั้งนี้นางไม่มีทางให้หลีโม่คุกเข่าลงยกน้ำชาคำนับแล้ว ไม่อย่างนั้นจะเป็นการผิดต่อกฎหมาย เรื่องนี้ถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆ ถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบซีเมินเสี่ยวเยี่ยวางไว้ ก็ต้องถือว่าเป็นโมฆะ นายหญิงแก่สีหน้าเริ่มไม่ดีมากขึ้น หลีโม่เจ้าก็ใกล้จะแต่งงานกับอ๋องซื่อเจิ้งแล้ว อย่าก่อความวุ่นวาย รีบไปยกน้ำชาให้ท่านแม่เจ้าเสีย จริงๆแล้วคำพูดนี้เป็นการพูดให้อ๋องซื่อเจิ้งฟัง ให้อ๋องซื่อเจิ้งเอ่ยปากตักเตือนหลีโม่ที่ไม่รู้กาลเทศะเพราะว่าซีเมินเสี่ยวเยี่ยเป็นก้าวมิงฮูหยินขั้นที่หนึ่งส่วนหลีโม่มีตำแหน่งอะไร ถ้าอ๋องซื่อเจิ้งให้ความสำคัญแก่ระบบศักดินา ก็ควรจะให้เซี่ยวหลีโม่คุกเข่ายกน้ำชาเคารพ นายหญิงแก่คิดว่าอ๋องซื่อเจิ้งคงจะไม่ผิดใจกับตระกูลจิ้นโกกงเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ เขาเป็นคนฉลาด รู้ว่าถ้าเป็นเช่นนั้น จะไม่เป็นผลดีแก่ตนเอง แต่ทว่าดูเหมือนว่าซือถูเย่จะไม่เข้าใจความหมายของนายหญิงแก่ เขานั่งลงบนเก้าอี้ ใช้นิ้วมือเคาะไปที่พนักแขนเบาๆท่าทางเบื่อหน่าย เหมือนกับว่าคำพูดพวกนี้กำลังทำให้เขาเสียเวลา ซือถูจิ้งก็มีทีท่าเดียวกันกับเขา นางไม่เคยถามถึงเรื่องนี้ เพียงแค่รู้สึกเบื่อหน่ายก็เท่านั้นเอง เป็นองค์รัชทายาทไม่พอใจอย่างมาก พูดกับหลีโม่ว่า เจ้ามัวแต่ชักช้าทำอะไรอยู่ บอกว่าให้เจ้าคุกเข่าลงยกน้ำชา เจ้าก็ทำตามเสีย หลีโม่ก็ทำตาม พูดว่า รับสั่งขององค์รัชทายาทหม่อมฉันย่อมต้องปฏิบัติตาม พูดจบก็จะยื่นมือไปหยิบถ้วยชา สีหน้าของซีเมินเสี่ยวเยี่ยค่อยดีขึ้นมาหน่อย นางจัดระเบียบกระโปรงของตน รอให้หลีโม่คุกเข่าลง ทันใดนั้น เหลียงไท่ฟู่กับส่งเสียงขึ้นมาว่า ช้าก่อน หลีโม่หยุดมือลง มองไปที่เหลียงไท่ฟู่อย่างสงสัย คนอื่นๆก็มองไปที่เหลียงไท่ฟู่ แขกส่วนใหญ่เข้าใจว่าทำไมเหลียงไท่ฟู่ให้หลีโม่หยุดการยกน้ำชา เพราะว่าองค์รัชทายาทออกหน้าแล้ว ถ้าองค์รัชทายาทไม่พูดออกหน้า หลีโม่จะคุกเข่าหรือจะยกน้ำชาเหลียงไท่ฟู่ก็ไม่สน ในบางครั้ง ขณะที่ระเบียบสังคมและกฎหมายขัดกัน จำเป็นต้องเอากฎหมายมาก่อน องค์รัชทายาทออกหน้าให้เซี่ยวหลีโม่ยกน้ำชา เดิมทีก็ไม่ชอบต่อกฎหมาย องค์รัชทายาทแห่งราชสำนักไปทำเรื่องที่ผิดต่อกฎหมาย ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป องค์รัชทายาทจะไม่เป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นหรอกหรือ ถ้าซือถูเย่จะเอาความ ก็สามารถทำได้ ดังนั้น ไท่ฟู่ไม่สามารถยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด เหลียงไท่ฟู่พูดเบาๆว่า ตามที่กฎหมายว่าด้วยการแต่งงานแห่งแคว้นต้าโจ้วเรานั้น ภรรยารองถือว่าเป็นสนม ถ้าคุณหนูใหญ่ไปยกน้ำชาเคารพนางละก็เท่ากับสับเปลี่ยนฐานะภรรยาหลวง ภรรยารอง ผิดต่อกฎหมาย ซีเมินเสี่ยวเยี่ยกำกระโปรงตัวเองแน่น โกรธจนหน้าเขียว ในเมื่อเอากฎหมายออกมาใช้ขนาดนี้ ก็จะไม่สามารถให้เซี่ยวหลีโม่มายกน้ำชาเคารพได้อีก แต่ว่าอั่งเปาที่เซี่ยวหลีโม่ยื่นมานั้น นางรับก็ผิด ไม่รับก็ผิด ถ้าหากว่ารับไว้แล้ว ก็เท่ากับยอมรับว่าตนเองเป็นสนม ถ้าหากว่าไม่รับไว้อั่งเปานี้ก็วางอยู่ตรงหน้า ให้หายไปไม่ได้ เซี่ยวโล่เย่เห็นว่าเซี่ยวหลีโม่ยึกยักไม่ยกน้ำชาเสียที ก็เลยอยากจะเอาใจซีเมินเสี่ยวเยี่ย ก็เลยพูดกับหลีโม่ว่า ท่านพี่อย่าก่อเรื่องอีกเลย ยกน้ำชาเคารพท่านแม่ แล้วพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว จะมานับอะไรภรรยาหลวงภรรยารอง ยศถาบรรดาศักดิ์หรือจะมาสู่ความเป็นครอบครัว หลีโม่ทำอะไรไม่ถูก แล้วมองไปที่เหลียงไท่ฟู่ ใต้เท้า ถ้าอย่างนั้นข้าควรจะคำนับหรือไม่ต้องคำนับเล่า นายหญิงแก่เห็นดังนั้น เลยพูดกับเหลียงไท่ฟู่ว่า ในเมื่อเป็นภรรยารอง ก็นับว่าเป็นฮูหยินของจวนเฉินเซี่ยว คนที่มีฐานะเป็นลูกหลานของจวนเฉินเซี่ยว จะยกน้ำชาเคารพฮูหยินนั้น เป็นเรื่องสมควรแล้ว อีกอย่างเสี่ยวเยี่ยมีพระราชโองการติดตัวมา ตามประเพณีแล้ว ถึงแม้จะเป็นคนชรา ก็ต้องทำความเคารพนางแล้วจะประสาอะไรกับคนวัยรุ่น เหลียงไท่ฟู่พยักหน้า นายหญิงแก่พูดก็มีเหตุผล ถ้านับจากตำแหน่งการแต่งตั้งแล้วล่ะก็ คุณหนูใหญ่สมควรจะต้องยกน้ำชาเคารพแก่ฮูหยิน ไร้สาระสิ้นดี ด้านนอกมีเสียงพูดอย่างไม่พอใจดังเข้ามา ก็รู้ได้เลยว่าอ๋องหลี่ชินมา